สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่าน เอ่ออยู่กับผม Go the Garden อีกแล้วนะฮะ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาทำการจัดการสวนตัวเอง ใช่อย่างที่ทุกคนเห็นว่า สวนของผมหนีไม่พ้นชะตากรรมเหมือน ใครหลายๆคนเลยนะครับว่า อ่านี่มันก็หลายอัปเดตแล้วผมไม่ได้อัดคลิปนานเนื่องจากเออผมมีปัญหาทางบ้านอันมากมายนะครับ จึงไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยต้องขออภัยด้วยจริงๆ ซึ่งสวนผมนั้นก็รกเหมือนกับใครหลายๆคนเนี่ยนะ ผมจะวันนี้ผมจะขออนุญาตมาทำการรื้อสวนตัวเองครับผม เพื่อจะเอาต้นไม้อย่างละต้นเท่านั้นครับ หมายถึงว่าผมจะรื้อทั้งหมดเนี่ยเอาไปขายอย่างละต้นเนี่ย ผมจะเหลือไว้ต้นหนึ่งเพราะว่าผมดูเหมือนว่าผมมา resale อย่างเงี้ย เหมือนเกมมันอัปเดตแล้วมันทำให้ต้นไม้เก่าๆหายไปอะครับ มันมีต้นไม้ใหม่ๆเข้ามาเต็มเลยเนี่ย อย่างแอปเปิลอะไรนู่นนี่นั่นทุลงทุเรียนเนี่ย ลำไยเนื้ออะไรก็ไม่รู้อะแล้วนี่ก็มีร้านค้าใหม่นะครับเป็นร้านค้าของ เอ่อมีนกขายนกตัวเนี้ย ซึ่งผมไม่รู้มันทำอะไรได้ ผมซื้อมาแล้วนะตัวโคตรใหญ่เลยอยู่ในสวนนั่นแหละเดินอยู่บินไม่ได้ด้วยซ้ำโอเค เราจะทำการมารื้อเลยดีครับ ซึ่ง สิ่งที่เราจะเริ่มจากอันแรกคือ หัวใจ หัวใจก่อน หมายถึงไม่ใช่ต้นไผ่ต้นไผ่ที่ผม เดี๋ยวผมหาหัวใจก่อน นี่อยู่นี่ ผมจะต้องเสียดายที่จะรื้อต้นไผ่พวกนี้ไปขาย แต่ผมอยากรู้มันได้เท่าไหร่ ดูซิผมต้องมาเดินปลดล็อกมันอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะเก็บขายก่อนนะครึ่งหนึ่งอยากรู้มันได้เท่าไหร่ ปะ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  คือใน Codex Garden เนี่ย การติดสถานะ มันคือการทำให้ สิ่งที่เราขายเนี่ยได้เยอะกว่าเดิมใช่ป่ะ ซึ่งต้นไผ่พวกนี้ก็ติดสถานะเยอะมาก ผมอยากรู้ไงว่า มันจะ ขายได้เท่าไหร่ เนี่ยดูโล่งเลย เอาต้นไผ่ออกต้นนี้ใหญ่มาก ผมชอบ จะเก็บไว้หนึ่งต้น ผมจะเก็บไว้อย่างละต้นทั้งหมดเลยนะ เอ๊ะได้เท่าไหร่นะ มาดูกันว่าครึ่งสวนผมได้เท่าไหร่ ปั๊ม แม่เจ้าเกือบร้อยล้าน มาดูกันว่า restock มีอะไรไหม ฮ่าฮ่า เหมือนเดิมเป๊ะๆเลย แตงโมนะฮะ แอปเปิลเนี่ยอะไรพวกนี้มันเปลี่ยนไป กล้วยอย่างเงี้ยผมไม่เคยเห็น สับปะรดเนี่ยเพิ่งสับปะรดมีอยู่แล้ววะนี่สับปะรดปะ รวมๆคือมันหายไปเยอะมากของ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มจากไอ้นี่ด้วย ผมจะมาลื้อจริงๆนะทุกคน ผมมันจะต้องเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนทีละครึ่ง เดี๋ยวต้องเอาพั่วขึ้นมา นี่ เริ่มจากไอ้นี่ ไอ้เจ้าเนี่ยเอาออกไป ผมไม่ค่อยอยากได้มันนะแต่ผมจะเก็บไว้อย่างละพุ่มแล้วกัน ของอันที่มันสูงนิดหน่อยอ่ะ อันไหนที่มันเตี้ยจะออก อุ้ย ไม่เราจะไม่รื้อนั่น ผมต้องค่อยๆรื้อไปทีละอัน เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้อันสูงวะ ไม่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  รื้อฮะ รื้อ เป้าหมาย เป้าหมายของเราคือการรื้อ อือ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะย้ายสามต้นนี้ไว้ตรงนี้นะมึง เอออันนี้ผมควรเก็บไป โอ้โห อันนี้ไม่ อันนี้ไม่อยากเก็บไว้เลย เล็กมาก ยอมรื้อ ถึงจะเป็นอะไรที่หายากก็ยอมรื้อ เดี๋ยวเราจะเก็บสามต้นนี้ไว้ เก็บไว้อย่างละสาม เดี๋ยวผมค้นหาไอ้อุปกรณ์ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการย้ายกัน อันนี้ดอกมันใหญ่เอาไว้นี่ นี่มุมเลยอ่ะ โชว์ โชว์ โชว์ไง เราต้องช่วยโชว์ โชว์รูม โชว์ของไว้โชว์พวกเนี้ย นี่ต้นใหญ่ วางลงไปแซ่ โอ้ ไม่วางอ่ะ ก็งงฮะ ไม่ยอมวาง มันติดไอ้ดอกใหญ่นี่แน่เลย ไอ้นี่ต้นอะไรอ่ะ ไอ้ต้นยาวๆนี่ อ๋อ ไอ้ต้นนี้มันนี่ โอเค ย้ายประมาณนี้ ผมว่าดูเหมือนมันจะไอ้นี่กันไม่ได้ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ดูเหมือนมันจะเบียดเบียดไอ้ดอกใหญ่นี่ไม่ได้นะ แต่ผมว่าดอกเนี่ยขายได้หลายตังค์ ที่ผมปลูกไว้เนี่ย ดอกเนี่ย ติดสถานะเยอะมาก เรามาลื้อกัน ผมมองว่าผมจะจัดให้มันสวยๆได้ ไอ้ต้นนี้ไว้นี่ก่อน ย้าย ทำไงให้มันสวยนะ โอเค เราจะเอาสามต้นไว้เรียงกัน เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้ สามต้นไว้เรียงกันนี่ เรียงขึ้นใหญ่ ส่วนสองต้นนี้ลบทิ้ง เราจะปลูกผลไม้ทุกชนิดเลย เราจะไม่ให้มันเบียดเบียดกัน ให้มันเออมีช่องทางเดินนี่ มาถึงนี้ได้ โอเค ให้มันมีช่องเดินนิดหน่อย ส่วนไอ้ต้นเนี้ยฝางมาก ไม่ไม่ใช่ เราไม่ได้จะลบทิ้งไง มีดอกเดียวไง เฮ้ยมานี่เออวางนี้อ่าโอเค ต้นนี้ก็อยู่นี้ได้อยู่เพราะว่ามันไม่ค่อยเกะกะ โหนานมากผมบอกเลยคุณผู้ชมนานมาก ผมเคลียร์เนี่ยนานมากลูกแก้วมังกรหลุมลูกนี้ก่อน มาเดี๋ยวเรามาปลดล็อกเลยได้หัวใจ สามสิบสามอันมันน่าจะ ผมเก็บได้บางส่วน มันไม่พอเดี๋ยวต้องรอร้านค้า restore ไอ้บ้าเอ้ยเอาไปแปะใจไว้ เก็บ ผมรู้แล้วผมจะทำไงดีระหว่างที่ผมเก็บอยู่เนี่ย ผมผมจะรีนะผมจะทำการย้ายพวกเนี้ย ย้ายพวกเนี้ยแบบไอ้ผลไม้ไอ้ไอ้ต้นไม้ที่เป็นกิ่งเดียวเนี่ย ย้ายมันมีแปลงแปลงหนึ่งของมันก็คือน่าจะแปลงข้างหลังเนี่ยกิ่งเดียว เราเริ่มจากต้นพริกก่อนเลย ค่อยๆทำทีละส่วนเออย้ายออกมา มันพันกันมั่วทุกคน เออ เนี่ยผมว่าย้ายออกมา ต้นแก้วมังกรเนี่ยผมจะให้มันมีต้นเดียว มันใหญ่มากดูดิ ลูกเดี๋ยวลูก ไอ้เนี่ยต้นเนี้ย รีแล้วรีแล้วกี้มันขึ้นอะไรสีลุงมา โหไม่มีอะไรเลย เอาเหมือนจะมี อีเวนต์อะไรสักอย่างเกิดหรือเปล่าที่รู้คือผมมาซื้อหัวใจนะ ไปเอาต้นไผ่ออกให้หมดสักทีน่าเบื่อมาก นี่สามสิบอัน เดี๋ยวมีที่ถอนขายเพิ่มมาเออ เราจะทำมา การ ทำกรานอะไรจะทำกรานทำกรานเออลืมวางไอ้นี่เลย โอเคไว้นั่นแหละ เอาละเรามีหัวใจมาเพิ่มละ เอาออก นี่ไหนขวางทางไปได้สักทีบ้า นี่ต้น โกโก้ เออใช่ต้นเนี้ยไอ้ต้นแอปเปิลเนี่ยผมจะรื้อเยอะมาก จะรื้อเหลือแค่ต้นเดียวจริงๆเพราะมันขายไม่ค่อยแพงแล้วมันก็เปลืองพื้นที่ด้วย มานี่ย้ายออกมานี่ก่อน โอ้โหย้ายยากมากเอาจริงป่ะการจัดสวนตัวเองเนี่ยเป็นอะไรที่ยากจริงๆได้ไหม โอเค โอเคเนี่ยจัดสรรให้ประมาณนี้เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ผมผมรู้วิธีย้ายมาละ แต่ไอ้ต้นเนี่ยผมไม่เห็นมันทำอะไรได้เลยนะ มันออกผลมันก็ออกนิดเดียวอ่ะ ต้นมันก็เล็กนิดเดียวผมจะลบทิ้งอยู่แล้วเนี่ย เกะกะด้วย อืมเกะกะ ลบแม่งเลยหงุดหงิดละ <laughs> ส่วนไอ้เนี่ยแก้วมังกรยักษ์เนี่ยผมจะทำการเก็บมัน เอ้ยไม่ใช่แก้วมังกรนี่มันถั่วเดี๋ยวต้นถั่ว วันนี้เป็นต้นถั่วโอ้โหต้นถั่วโดนแก้วมังกรบังนะคุณผู้ชม ต้นถั่วมีกี่ต้นเนี่ยสองต้นมาเออสองต้นผมจะเก็บมันไว้ ผมจะเคลียร์ไงวะเนี่ยผมหัวปั่นมากเลยคุณผู้ชมผมแบบ ไม่รู้จะเคลียร์อะไรเดียดูดิ อ่าผมจะเริ่มจากไอ้นี่ก่อนไอ้ต้น เนี่ย ไอ้ต้นอะไรมะม่วงเออไปสักที อืมต้นมะม่วงไป จะเหลือไว้สองต้น โอเค โอ้ยโล่งขึ้นเยอะ คุณผู้ชม โล่งขึ้นเยอะหมดเลยมะม่วงไปอะ มะม่วงแบบสิ่งที่น่ารำคาญมาก มานี่เออย้ายไว้ตรงนี้ไอ้ต้นเนี่ย มะม่วงเหลือสองต้นนะจากการไงนี่นะ ย้ายมัน ตรงนี้ได้ไหม ย้ายมันเรียงมันแบบสามต้นได้ไหมเออ โอเคประมาณนี้ มันก็ดูไม่ค่อยรกอะไรมาก มันรกเนี่ย นี่นี่ที่ผมจะย้าย ที่ผมจะทำลายทำลาย เอ้าเดี๋ยว <laughs> ผมเผลอทำลายหมดเลยอะช่างมันช่างมัน คือไหนๆมันก็หมดแล้วไงมันก็จะได้โล่งๆหน่อย ส่วนนี้เป็นต้นแก้วมังกรสามอัน ผมต้องมานั่งคิดแล้วผมจะควรทำยังไงกับมันดี เพราะมีแก้วมังกรยักษ์อันนี้อยู่อันหนึ่งโคตรใหญ่ กับอันนี้คุณคุณผู้ชมอยากเห็นผมเอาไปขายไหม ผมจะลองไปขายนะ ผมจะลองเอาพี่เบิ้มนี่ไปขายดูนะ จะลองไปขาย เอ้ยไม่ใช่อันนี้อยู่ไหนวะ นี่ไง เนี่ย แก้วมังกร แก้วมังกร ติดอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ โอ้โหสี่สิบเอ็ดกิโล คุณผู้ชมว่านี่มันเท่าไหร่ แก้วมังกรลูกเนี่ย มันเท่าไหร่กัน เดี๋ยวลองเช็คราคาดูก่อน หกอะหกสิบอ่ะ หกร้อยล้านหรือว่าหก หกหกแสน หกแสนโอ้ถูกมากขายแม่งเลย ขายเลยปรีหมดตัวนี้ที่ขนมา ได้แปดล้านเออเอาออก โอ้โหเพิ่งจะมาเก็บได้แม่ง เดี๋ยวไอ้นกบ้า แกลองกินพริกนี่ดู โอ้ดูเหมือนจะชอบพริกซะด้วย เมื่อกี้ผมเอามันออกมาแล้วใช่ปะ แม่งเอ้ยผมไปติดแท็กไว้แล้วผมโคตรโง่เลย แบบโอเคมันใหญ่สุดซึ่ง ไม่ไม่น่าจะค่อยติดสถานะหาอะไรด้วยเพราะไม่ค่อยโดน เท่าไหร่เอ่ย โอ้โห ผมว่าแก้วมังกรนะ ถูก ถูกถูกถูก มา ถึงเวลาลื้อมึงทิ้งละ นี่นะ มึงอะเออนี่ไว้เหลือแค่ต้นนี้ต้นเดียวต้นใหญ่ ต้นนี้ต้นใหญ่สุดละ เหลือไว้ต้นเดียวโล่งไหมทุกคนโล่งไหม ทุกคนว่าฝั่งนี้โล่งยัง โล่งเยอะเลยเนาะ อ่าเดี๋ยวผมจะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ย้ายตรงนี้เออโอเค ก็จะประมาณนี้ ได้แท่งสายฟ้านี้ ลบทิ้งไปก่อน มีเยอะละนี่ลบทิ้งไปก่อนให้มันโล่งๆก่อน ต้นถั่ว ต้นถั่วนี่เอาไงดีวะต้นถั่วไว้ตรงกลางดีไหม ย้ายต้นถั่วเอ้ยไอ้นกบ้าอย่าบัง โอเคต้นถั่วมาตรงนี้เออต้นถั่วตรงนี้ได้อยู่มันจะได้เป็นที่เหยียบไว้ด้วย ต้นถั่วผมแม่งก็ไม่ได้ใหญ่หาเลยทุเรศมาก อันเล็กนิดเดียว อืม เก็บเก็บ ประมาณนี้ ก็ต้องย้ายต้นนี้มาฝั่งนี้ ไว้กับต้นนี้ มานี่ ลงได้เนี่ย เอออยู่ด้วยกันเลยมึงอะ ต้นเท่ากันด้วยนะ เออฝั่งเนี้ยเราจะ เลยมา หมุนได้ไหม โอเค อันนี้แทรกแทรกกันไปแทรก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 กันไป ให้มันแทรกแทรกกันไป โอเคฝั่งนี้เราจะไว้เก็บพวกต้นพริกต้นไอ้ที่มันเป็นกิ่งกิ่งเนี้ย เอาไว้ฝั่งนี้เอ้ยผมลืมเอาต้นไผ่ออกเหรอ ยังไม่ได้เอาออกหมด รีโนเวทสวนรีโนเวทสวน โอเคมันโล่งขึ้นแล้วโล่งสุดๆเลยฝั่งนี้โคตรโล่งเลยโอ้โห ต่อไปนี่คุณผู้ชม นี่คืองานหยาบของผม ผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไง โอ้โหดู ฝั่งนี้มันดูโอเคไปแล้วมันดูแบบเออมันดูปลูกอะไรเล็กๆได้ใต้ตรงใต้ต้น แต่นี่คุณผู้ชม เราจะเริ่มจากต้นมะพร้าวก็ได้ ต้นมะพร้าวเนี่ย เอาไงดีวะ ต้นมะพร้าวมันก็ ต้นนี้เล็กสุดแล้วกันออก เหลือไว้สองต้นเนาะ ต้นมะพร้าวเหลือไว้สองต้น อืม ย้ายหน่อยเออ เอ๊ะ เอ๊ะผมว่าเหลือไว้ต้นเดียวดีวะ ไม่ค่อยสวยอ่ะ อืม เนี่ยเหลือต้นเดียวไปเลย อยากรู้มันล็อกต้นเนอะไม่ได้ <laughs> งั้นเราต้องมาเคลียร์นี่กันเตรียมปลูกผลไม้ใหม่ที่เกมอัปเดตเข้ามา ใหญ่ปะวะ โอเค ส่วนต้นเนี้ยผมจะเอาออกนะ แต่ผมต้องเอาไอ้นี่ก่อน name tag ออก หัวใจเอา นี่ไปขาย นี่ so big เดี๋ยวเราจะเอาต้นกระบองเพชรเก็บไปสองต้นนะฮะ นี่ประมาณนี้ อยู่ด้วยกัน อ่า นี่โอเค มีแค่สองต้นแค่นี้โอเค โอเคไหม โอเคมาก โอเคสุดๆ สองต้นเนี่ยโอเคสุดๆ เท่ากับมันไอ้นี่นะ เนี่ยโล่งเลย โล่งไหม โล่งนะ สวนผมโล่งแล้วนะเนี่ย ดูมีไม่กี่อย่างเอง ถือว่าโล่งละ เอาล่ะคุณผู้ชม มันก็ประมาณนี้ฮะ ในที่สุดสวนผมก็กลับมาดูจะเป็นผู้เป็นคนกับเขา ซึ่ง เดี๋ยวผม ซึ่งผมจะทำการ โอ้ restore อีกแล้ว แป๊บนึงไปดูกัน restore อีกแล้ว มันคืออะไร ไม่มีฮะ ผมจะขายนี่ ต้นนี้ ต้นลูกรักของผม ผมจะขายมัน อยากรู้ว่าผมมีเท่าไหร่กันแน่ เดี๋ยวขออนุญาตเอาออกก่อน โอเค โอ้โห มันมีสถานะไม่เยอะ ลูกใหญ่มากเลยนะ ดูดิ จะลองเช็คราคาดูก่อนว่าเท่าไหร่ โอ้ my god ร้อยล้าน เอาจริงจังปะเนี่ย โอ้โห ร้อย นี่แหละทุนผม ผมกำลังหมดทุนอยู่พอดีคุณผู้ชม อืม ขอบคุณมากฮะ เนี่ยขายทำทุน <laughs> เดี๋ยวรอดอกใหม่ขึ้นมาเนาะ ซึ่งต้นก็เล็กนิดเดียว ฉะนั้นนี่แหละ <laughs> โทษที โทษที จะเก็บไว้แต่ต้นใหญ่ๆสวยๆเท่านั้นแหละหนูเว้ย ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปเด็ด ส่วนไอ้นี่ต้นไผ่นี่ผมจะเก็บไว้ ตรงนี้ตรงกลางเลย เอาไว้ล่อสายฟ้า โอเค ก็มีประมาณเท่านี้ เดี๋ยวผมจะไปหารีรอพวกเมล็ดพันธุ์ใหม่ สวนผมโล่งขึ้นเยอะเลยฮะ ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยเอา นะ สำหรับคุณผู้ชมที่อดทนดูกันมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากจริงๆฮะ ขอบคุณมากเลยผมรักคุณดูมากเลยครับ คิดถึงผมกันบ้างไหม ซึ่งกดติดตามผมไว้บ้างนะเนี่ย ขนาดในเกมยังมีคนกดไลค์ผมแค่สิบสี่คนเอง น่าเศร้ามาก โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า อี พี สาม นะครับ บ๊ายบาย อี พี สาม เจอกัน